อนุโมทนาบุญ กับญาติกับโยม ที่มาร่วม ใน พิธีปฐมนิเทศของนักเรียนชั้นม สาม แล้วก็ม หก ของโรงเรียนวัดปริยัติธีรวิทยานะครับ เมื่อทุกภาคส่วนพร้อมแล้วจะให้พรนะครับ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัต สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวา
แล้วก็ลูกชิ้นยืนกิน ยืนฉันยืนฉัน ลูกชิ้นยืนฉันได้นะครับตอนนี้นะแล้วแต่พวกเรา ยืนฉัน
ฉันก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่วันนี้หมี่เหลือง วันนี้สามเณรจบ การศึกษารับประกาศนียบัตร ชั้นม สาม ม หก เสร็จแล้วก็มาฉันเพล ฉันเพลเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เหลือง ก็ขอแสดงความยินดี สามเณรสำเร็จการศึกษามสาม
ขออนุญาตนะครับ
มหก
ลูกเณรตอนนี้กำลังรับก๋วยเตี๋ยวนะครับมีลูกชิ้นแล้วก็มีน้ำน้ำเย็นๆนะครับ น้ำอะไรบ้างก็ หลายหลากมากสีครับนะน้ำโรงเรียนเคยฉันประจำ ขอประชาสัมพันธ์นะครับกล้วยที่เห็นอยู่นี้เป็น แม่แล้วก็พ่อของสามเณร อดิพงษ์ ลากกระโทก ที่นำมา ถวาย แล้วก็นำมา มอบให้ผู้ปกครอง นักเรียนด้วยคณะครูด้วยนะครับมาแต่เช้า เตรียมถุงห่อให้ด้วยเนี่ยห่อเป็น กล้วยนี่จะสุกประมาณ สองสามวันมางั้น เอาไป ภาษาบ้านเฮาเอาไปบ่มก่อน เอาไปบ่มมาไว้นะเอาไป อบเอาไว้นะครับสักสองสามวันนะครับก็จะสุกนะเพราะฉะนั้น ผู้ปกครองนักเรียน นะครับอยากจะได้ของฝาก จากวัดกลางเพราะนำมาถวายในวัดกลาง แล้วก็บอกว่า ให้อาจารย์ จัดการให้ด้วยว่ากัน นะครับก็เลย นะทั้งครูทั้งผู้ปกครองนักเรียนทั้ง ผู้ที่มาร่วมงานนะครับรับของฝากได้นะครับ นะมารับได้เลยนะครับนะ ถือไปไว้เลยให้พ่อแม่หรือเอาไปไว้ฉันลูกเนนก็ได้นะครับเพราะนำมาเยอะ สามร้อย ถึงห้าร้อย หวี ไม่ใช่เครือนะหวีนะครับ ท่านบอกมานะครับ รับไปเลยนะลูกรับไปเลยกล้วยนะครับ